ผ่านไป ก่อนที่ใจจะพยายามคิดต่อ วางแผนต่อ หรือกังวลต่อ ลองอนุญาตให้ตัวเองหยุดสักครู่ ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่อง แค่ฟังและค่อยๆวางใจลง เพราะบางครั้ง การปล่อยคือการให้บุญได้ทำงานแทนใจเรา เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ตั้งใจเป็นแสงอ่อนๆสำหรับผู้ที่เหนื่อย ท้อ หรืออยากพักใจในยามค่ำคืน เพื่อให้ธรรมะค่อยๆโอบอุ้มใจ โดยไม่เร่ง ไม่บังคับ และไม่ตัดสินตัวเอง ในค่ำคืนนี้ เราจะชวนกันฟังธรรมะในหัวข้อที่อ่อนโยนต่อใจอย่างยิ่ง ฟังก่อนนอน แค่ปล่อย ใจก็เป็นบุญ วางทุกความคิด แล้วให้บุญทำงานแทนใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญไม่ได้เกิดจากการทำมาก แต่เกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์ และใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจวางได้ แม้เพียงชั่วขณะ ใจก็เริ่มเป็นกุศลแล้ว ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่ใจอ่อนที่สุด ทั้งจากความเหนื่อยของร่างกาย และความล้าของอารมณ์ ความคิดทั้งวันอาจยังวนอยู่ในใจ เรื่องที่ทำไม่สำเร็จ คำพูดที่ยังติดค้าง หรือความกังวลในวันพรุ่งนี้ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหยุดคิดทันที แต่สอนให้เรารู้ว่ากำลังคิด แล้วไม่ต้องตามความคิดนั้นไปต่อ แค่เห็นมัน แล้ววางลงเบาๆ เหมือนวางของหนักที่แบกมาทั้งวัน เมื่อเราปล่อยความคิดไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการพักใจ เพื่อให้ใจไม่เหนื่อยเกินไป เพราะใจที่พักแล้วจะมีพลังพอสำหรับเผชิญชีวิตในวันใหม่ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การวางคือปัญญาไม่ใช่ความอ่อนแอ เพราะต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงจะยอมรับได้ว่า บางสิ่งควบคุมไม่ได้ บางเรื่องยังไม่ต้องคิดคืนนี้ และบางความทุกข์ไม่จำเป็นต้องแบกขึ้นเตียงไปด้วย เมื่อใจยอมวาง แม้เพียงเล็กน้อย บุญจะเริ่มทำงานทันที บุญคือสภาพใจที่เบา ไม่โกรธ ไม่คับแค้น ไม่ตำหนิตนเอง และไม่เร่งให้ชีวิตต้องเป็นอย่างใจหวัง หลายคนเข้าใจว่า บุญต้องเกิดจากการทำภายนอก แต่พระพุทธเจ้าทรงย้ำเสมอว่า บุญที่แท้จริง เริ่มจากใจที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ใจที่ยอมให้อภัย ใจที่วางความคิดลง เพื่อให้ใจได้พักอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนี้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องคิดบวก ไม่จำเป็นต้องแก้ตัวเอง แค่ไม่ซ้ำเติมใจก็ถือเป็นบุญแล้ว ลองฟังไปเรื่อยๆ ไม่ต้องตั้งใจมาก ถ้าง่วงก็ไม่เป็นไร ถ้าใจลอยก็ไม่ผิด แค่ให้ธรรมะค่อยๆ ซึมเข้าไป เหมือนลมหายใจที่เข้าออกเอง โดยไม่ต้องสั่ง เมื่อเราวางความคิดแล้วปล่อยให้บุญทำงานแทนใจ ใจจะค่อยๆ สงบอย่างที่ไม่ต้องพยายาม และความสงบนั้นจะโอบอุ้มคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างอ่อนโยนที่สุด เมื่อเรานอนลง ร่างกายอาจหยุดเคลื่อนไหว แต่ใจกลับยังเดินทางไม่หยุด เดินไปหาอดีต เดินไปกังวลอนาคต ทั้งที่ปัจจุบันขณะกำลังขอให้ใจได้พัก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่การหลงตามความคิดต่างหากที่ทำให้ใจเหนื่อย ก่อนนอนเราไม่จำเป็นต้องหยุดคิด แค่ไม่ต้องเชื่อทุกความคิด ใจก็เริ่มเบาลงแล้ว ลองฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องควบคุม แค่รับรู้ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกกำลังพาใจกลับบ้าน กลับมาสู่กาย กลับมาสู่ปัจจุบัน เมื่อใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความคิดจะค่อยๆเบาบาง ไม่ใช่เพราะเราห้ามมัน แต่เพราะมันไม่ได้รับความสนใจ เหมือนเด็กที่เงียบลงเมื่อไม่มีใครตามใจ ในช่วงเวลานี้ บุญกำลังค่อยๆเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม บุญเกิดจากเจตนาที่ไม่เบียดเบียนใจ ไม่เร่ง ไม่ตำหนิ และไม่กดดันตนเองให้ต้องสงบ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจที่สงบคือฐานของปัญญา แต่ก่อนจะสงบ ใจต้องรู้จักพัก และการพักที่แท้จริงไม่ใช่การหลับ แต่คือการวาง วางความคิดที่ยังไม่ถึงเวลา วางคำพูดที่ยังแก้ไขไม่ได้ วางความคาดหวังต่อตนเอง และวางความกลัวที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง การวางเช่นนี้ไม่ทำให้ชีวิตล้มเหลว แต่ทำให้ใจไม่ล้ม เมื่อใจไม่ล้ม วันพรุ่งนี้จึงยังมีแรง มีสติ มีเมตตา และมีปัญญา พอจะเผชิญโลกอย่างไม่ทุกข์เกินไป หลายคนรู้สึกผิดที่ก่อนนอนยังคิดไม่หยุด แต่ธรรมะไม่เคยตำหนิใจ ธรรมะเพียงชวนให้เรารู้ว่า ตอนนี้ใจเหนื่อยแล้ว และสมควรได้พัก ถ้าคืนนี้คุณยังปล่อยวางไม่ได้ทั้งหมด ก็ไม่เป็นไร แค่ปล่อยได้สักนิด ใจก็ได้บุญแล้ว เพราะบุญไม่ได้วัดที่ปริมาณ แต่วัดที่ความตั้งใจอ่อนโยน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การไม่ทำชั่ว การทำดี และการทำใจให้ผ่องใส ล้วนเป็นบุญ และในยามค่ำคืน การทำใจให้ไม่ฟุ้ง ไม่โทษตนเอง ก็ถือว่าเป็นบุญอันประเสริฐ ในความเงียบของคืน ธรรมะไม่ต้องดัง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ค่อยๆ อยู่ข้างใจ เหมือนแสงตะเกียงเล็กๆ ที่ไม่ไล่ความมืด แต่ทำให้เราไม่หลงทาง ปล่อยให้คำสอนค่อยๆ ซึม ไม่ต้องจำ ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด แค่ฟัง แล้วให้ใจเลือกหยุด หยุดวิ่ง หยุดตัดสิน หยุดกดดันตนเอง และตรงจุดนี้เอง บุญกำลังทำงานแทนใจคุณ อย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องมีใครเห็น ในความเงียบของค่ำคืน ไม่มีใครเรียกร้องอะไรจากเรา ไม่มีหน้าที่ ไม่มีบทบาท ไม่มีความคาดหวัง เหลือเพียงลมหายใจ และใจที่กำลังเรียนรู้จะวาง ลองสังเกตดูเบาๆ ว่าตอนนี้ใจยังพยายามคิดอะไรอยู่หรือไม่ ถ้ายังคิดก็ไม่ต้องห้าม เพียงรับรู้ว่าใจกำลังคิด แล้วค่อยๆ พาใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง นี่คือการภาวนาอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องตั้งท่า แค่รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ใจก็ค่อยๆ สงบลงเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติคือทางสายกลาง ระหว่างการปล่อยใจฟุ้ง กับการบังคับใจให้หยุด สติคือการรู้ โดยไม่เข้าไปควบคุม เมื่อเรารู้ทันใจ ใจจะค่อยๆ คลายความตึง เหมือนเชือกที่ถูกดึงแน่น แล้วค่อยๆ หย่อนลง อย่างเป็นธรรมชาติ ในคืนนี้ ไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ต้องพยายามเข้าใจธรรมะทั้งหมด แค่ยอมให้ใจได้พัก ก็เพียงพอแล้ว บางครั้ง สิ่งที่ใจต้องการมากที่สุด ไม่ใช่คำตอบ แต่คือความเงียบที่ไม่มีใครเร่งให้เราเป็นอะไรเลย ปล่อยให้ร่างกายจมลงกับที่นอน ปล่อยให้ความคิดค่อยๆ ห่างออกไป เหมือนเสียงที่ค่อยๆ เบาลง จนเหลือเพียงความนิ่ง ความนิ่งนี้เอง คือพื้นที่ที่บุญทำงาน เพราะในความเงียบ ไม่มีโทสะ ไม่มีความโลภ ไม่มีความฟุ้งซ่าน เหลือเพียงใจที่ผ่องใส โดยไม่ต้องพยายาม ถ้าเผลอคิดขึ้นมาอีก ก็เพียงรับรู้ แล้ววาง ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องตำหนิตัวเอง เพราะแม้การรู้ว่าฟุ้ง ก็เป็นสติแล้ว พระพุทธองค์ทรงเปรียบใจที่มีสติ เหมือนน้ำที่นิ่ง เมื่อน้ำนิ่ง เราจะเห็นก้นบ่อได้ชัด เช่นเดียวกับใจ เมื่อใจนิ่ง ปัญญาจะค่อยๆปรากฏ โดยไม่ต้องพยายามคิดหา คืนนี้ ให้ธรรมะทำหน้าที่ของมัน คือพาใจกลับสู่ความเบา กลับสู่ความว่าง กลับสู่ความสงบ ที่มีอยู่แล้วภายในใจของคุณ คุณไม่ต้องสร้างความสงบขึ้นมาใหม่ เพราะมันไม่เคยหายไป มีแต่ความคิดเท่านั้นที่บดบังมันไว้ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆวาง ค่อยๆหายใจ อย่างอ่อนโยนที่สุด เมื่อความเงียบเริ่มโอบล้อม ใจจะค่อยๆรับรู้ว่า ไม่มีอะไรต้องรีบคิดอีกแล้ว ไม่มีเรื่องใดต้องตัดสินในคืนนี้ เหลือเพียงการอนุญาตให้ตนเองได้พักจริงๆ ลองสังเกตความรู้สึกในกาย ความหนักของเปลือกตา ความผ่อนของกล้ามเนื้อ และลมหายใจที่สม่ำเสมอขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้กำลังบอกว่า ร่างกายพร้อมจะพัก เหลือเพียงใจที่ค่อยๆเรียนรู้จะวางตาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กายกับใจสัมพันธ์กันเสมอ เมื่อกายผ่อนใจก็ผ่อน เมื่อใจผ่อนกายก็ยิ่งเบา นี่คือความสมดุลที่เกิดขึ้นเอง เมื่อเราไม่ฝืนธรรมชาติของมัน ถ้าความคิดยังแวะเวียนมา ก็เพียงรับรู้เหมือนฟังเสียงไกลๆ ไม่ต้องเข้าไปไกล ไม่ต้องผลักไส ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนลมที่พัดผ่านหน้าต่าง คืนนี้เราไม่ได้ฝึกเพื่อเก่งขึ้น ไม่ได้ฝึกเพื่อบรรลุอะไร เราเพียงฝึกให้ใจรู้จักพัก และการพักของใจคือบุญที่ละเอียดอ่อนที่สุด บุญที่ไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีคำชม ไม่ต้องมีพิธีการ เป็นบุญที่เกิดขึ้นเงียบๆ ในใจที่ยอมปล่อยวางความคิดลงชั่วคราว ยิ่งใจวางได้ ความเบาจะยิ่งชัด เหมือนเราค่อยๆถอดของหนักออกจากบ่าทีละชิ้น ทีละชิ้น โดยไม่ต้องรีบ บางทีสิ่งที่ทำให้เราหลับยาก ไม่ใช่เพราะร่างกายไม่ง่วง แต่เพราะใจยังแบกเรื่องราวไว้มากเกินไป คืนนี้ให้โอกาสใจได้วาง แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความสุขที่แท้จริง เกิดจากใจที่ไม่ยึด และในวินาทีก่อนหลับ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะสัมผัสความไม่ยึดได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องพยายามทำให้ใจว่าง เพียงแค่ไม่เติมอะไรเพิ่ม ความว่างจะค่อยๆปรากฏเองอย่างเป็นธรรมชาติ ปล่อยให้เสียงธรรมะค่อยๆเบาลงในใจ ปล่อยให้ความคิดค่อยๆไกลออกไป ปล่อยให้ลมหายใจเป็นสิ่งเดียวที่รับรู้ และปล่อยให้ความสงบ พาใจคุณล่องลอยเข้าสู่การพักผ่อนอย่างอ่อนโยนที่สุด
ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องฟังทุกคำให้เข้าใจ ไม่จำเป็นต้องตามความหมายให้ครบ เพียงปล่อยให้เสียงผ่านไป เหมือนลมที่พัดผ่าน โดยที่ใจไม่ต้องเกาะเกี่ยวไว้ สังเกตลมหายใจอีกครั้ง เข้า ออก เข้า ออก อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องยาวขึ้น ไม่ต้องสั้นลง แค่รู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้น ความเรียบง่ายนี่เอง คือสิ่งที่ใจโหยหามาทั้งวัน ความเรียบง่ายที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีสิ่งใดต้องพิสูจน์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ในความไม่ยึดจะมีความเบา ในความเบาจะมีความสงบ และในความสงบจะมีความสุขที่ไม่ต้องแสวงหา คืนนี้คุณไม่ต้องทำอะไรให้สำเร็จ ไม่ต้องเป็นใครให้สมบูรณ์ เพียงเป็นผู้ที่กำลังพักใจอย่างอ่อนโยนที่สุด ถ้าความคิดค่อยๆเลือนหาย ก็ปล่อยให้มันเลือน ถ้ายังมีอยู่บ้าง ก็ปล่อยให้มันอยู่ โดยที่ใจไม่ต้องเข้าไปยุ่ง เหมือนนั่งมองแม่น้ำไหล น้ำจะไหลไปเอง เราไม่ต้องลงไปจัดการ แค่เป็นผู้ดูอย่างเงียบๆ ความเงียบนี้กำลังโอบกอดใจคุณ อย่างที่ไม่มีคำพูดใดต้องเติม ไม่มีความคิดใดต้องต่อ ปล่อยให้กายหนักขึ้น เปลือกตาค่อยๆปิดลง และให้ความสงบ ค่อยๆพาใจเข้าสู่การพักผ่อน โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย บุญในคืนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ในทุกวินาทีที่ใจยอมวาง ยอมพัก และยอมปล่อยความคิดผ่านไป ค่อยๆหายใจ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆเบา จนเหลือเพียงความนิ่งที่อ่อนโยนที่สุด
ตอนนี้อาจแทบไม่ต้องตั้งใจฟังแล้ว ปล่อยให้เสียงเป็นเพียงพื้นหลังเบาๆ เหมือนเสียงลมยามค่ำคืนที่มีอยู่แต่ไม่รบกวนใจ ลมหายใจยังคงเข้าและออกอย่างซื่อสัตย์อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องมีใครสั่ง และใจของคุณก็กำลังเรียนรู้จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน เป็นไปเองโดยไม่ต้องพยายาม หากมีภาพความคิดแวบมา ก็เพียงรับรู้ว่ามันมา แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องตาม ไม่ต้องผลัก เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ฟ้าไม่ต้องทำอะไรเลย ความนิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว แต่เป็นความว่างที่อ่อนโยน ที่ทำให้ใจได้พักจากการเป็นใครสักคน พักจากหน้าที่ พักจากความคาดหวัง พักจากเรื่องราวทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า เมื่อใจไม่ยึดอะไรไว้ ใจจะกลับสู่สภาพเดิมของมัน คือความผ่องใสที่ไม่ต้องสร้างขึ้นใหม่เลย คืนนี้คุณกำลังกลับสู่สภาพนั้นอย่างช้าๆ อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายามทำให้ถูกต้อง ปล่อยให้กายจมลึกลงไปอีกนิด ปล่อยให้ใจเบาลงไปอีกหน่อย และปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ ไม่มีสิ่งใดต้องรีบ ไม่มีเรื่องใดต้องแก้ มีเพียงการอนุญาตให้ตนเองได้พักอย่างแท้จริง บุญกำลังเกิดขึ้นในทุกวินาทีที่ใจยอมวาง ยอมปล่อย และยอมไม่คิดต่อ ค่อยๆเบา ค่อยๆนิ่ง ค่อยๆสงบ จนแทบไม่เหลืออะไรให้ต้องทำอีก ตลอดเวลาที่คุณฟังมาจนถึงตอนนี้ คุณไม่ได้ทำอะไรยากเลย คุณเพียงยอมให้ใจได้พัก ยอมให้ความคิดค่อยๆเบาลง และยอมให้ความเงียบได้ทำหน้าที่ของมัน นี่เองคือการปฏิบัติธรรมที่ละเอียดที่สุด ไม่ต้องนั่งนาน ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องพยายามทำให้ถูกต้อง เพียงรู้และวาง เพียงฟังและปล่อย ใจก็ค่อยๆกลับสู่ความผ่องใสของมันเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ไม่ยึดคือใจที่เป็นอิสระ และในคืนนี้ คุณได้สัมผัสอิสรภาพนั้นแล้ว แม้เพียงชั่วขณะก็เป็นบุญอันประเสริฐยิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องแก้ชีวิตทั้งหมดในคืนนี้ ไม่จำเป็นต้องคิดหาคำตอบ เพราะใจที่ได้พักจะค่อยๆมีปัญญา พอจะนำทางชีวิตในวันพรุ่งนี้เอง ความสงบที่คุณสัมผัสได้ไม่ใช่สิ่งใหม่ มันมีอยู่แล้วภายในใจ เพียงแต่วันนี้คุณยอมวางสิ่งที่บดบังมันไว้
ขอให้ความเบานี้ค่อยๆ โอบอุ้มคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างอ่อนโยนที่สุด โดยไม่มีเรื่องใดต้องตามไปคิดต่อ หากพรุ่งนี้ต้องพบกับเรื่องราวมากมาย ขอให้จำความรู้สึกคืนนี้ไว้ ความรู้สึกของใจที่ไม่แบก ใจที่ไม่รีบ และใจที่ยอมวาง เพราะเมื่อใดที่ใจเริ่มหนักอีกครั้ง คุณสามารถกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ความเงียบ และกลับมาที่การปล่อยวางได้เสมอ คืนนี้คุณได้ให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่ตนเองแล้ว คือการอนุญาตให้ใจได้พัก และปล่อยให้บุญทำงานแทนใจ อย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยนที่สุด ขอให้คุณหลับอย่างสงบ หลับอย่างเบา และตื่นขึ้นมาพร้อมใจที่ผ่องใส โดยไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเพิ่มเติมเลย สาธุ พระจันทร์